เจ้าขี่รถหยังมานี่จากพังโคนมา20 30 กิโลพุ่นเด ขี่รถกระบะมานี่คันแม่นเจ้าขึ้นรถนี่คือสิขึ้นน้ำรถคือสิขึ้นรถน้ำหมู่ได้คือสิหล้มประตูรถ เจ้ามาจังไหนเจ้าขึ้นรถวิธีไหน
เอามาแม่แม่
โอ้ยมันบ่รู้เรื่องดอกให้เจ้าถามซะเจ้าถามมันให้ทุกข่อยบ่
เอาหมู่เจ้ามานำกันหมู่เจ้าก็ถามกันในที่ข่อยก็อยากรู้ข่อยสงสัย
ว่าทุกข่อยถามดูนะทุกข่อยเมื่อยบอกว่าอีปอบอีข่อยเมื่อยเบิดมือเบิดเว้น
เป้ารถเจ้าเจ้าจะพูดจัก
บอกกับมันบ่ได้ดอกทุกข่อย
ไปสู้หนาท่านเป่าข่อยให้จังบัด เขินสลับเพิ่นพวกนึงเพิ่นมาลองเพลงส่งแตกว่าซั่น
ตั้งใจให้แตกซื่อๆนี่
คันบ่ใส่ส่งในมันหัวค่อยปอนผู้บูรู้ว่า
แต่ปานนั้นก็ยังสวดดอกอยู่ เนาะ
เพิ่นอยากโซ่ สาวถามเอา
ซ่า
หน้าเปาบุญจินยังไงจะมาผู้เป็นแต่ถามแท้เฮ็ดหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใส่คนแน่เป็นแต่เว้าน้ำเป็นแต่ถามแน่ ยิ้มใส่คน
เออแจ๊กเก็บกี่มาเนี่ย
ให้คอยเป็นผู้ถาม
ถามเอา
ถามเลยเจ้านั่น
ถามรถขอยจะเอาเงิน โอ้ขอบคุณครับผม อุ้ย โอ้ย
เอาไปยังนี่เป็นบ้าแล้วบัดนี้
เมาซ่าคือไดบ่
แบะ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  พังโคนบ่องขายปิ้งไก่แหม
เออ
อะแบะจากพุ่นมาพี อะแบะแบะ เปิดประตูรถปิกอัพ ปูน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 อะแบะ แบะแบะแบะ
โอ้ย กูเกิดมาหัวเคยเห็นเนี่ยหัวหน้ามาแล้วเป็นกือกวันนี้
เจ้าเข้าใจบ่
อามา
เข้าใจ
เข้าใจอยู่
เก่งอยู่ขัน
อามา
เออ
อามาอา พังโคน อามาปูนปูน สว่างแดนดิน
อยากใส่มึงจำบ่ได้เนาะนี่เนาะ
อามาอามาอา อามาอามาอา อามา อามา อามามา อามา
มันว่า
เจ้าเข้าใจไป มันมาจากไหนมาอธิบายทุกข่อยฟังเนี่ย
แจ็คกี้
ทุกข่อยจะเป็นอันไส้มือนะอีปอบนี่แล้วนี่
แจ็คกี้อธิบายเนี่ย
อธิบายจะได้คนไม่ได้เป็นผู้ถามมัน
บ่ ข่อยบ่เข้าใจนี่ข่อยบ่รู้เรื่องแล้วมึงเจ้าอธิบายโลด
เอาถามมันไม่ได้ที่หละ
บ่ข่อยอยากรู้ว่าเราเฮ็ดจังไดเดี๋ยวจังหลมประตูรถนั่นแหม
อะไรนะ ไอ้นี่แม่แม่
มันเฮ็ดจังไหน
อามา อามาอา
เออ โอ้โห
อามา
อ๋อ
โอ้ค่อยเข้าใจแล้ว
มันวางไหน
มันว่านี่ มันขึ้นประตูรถทางตรงนี่มันบ่หลวม
เออ
เออ มันก็เลยเปิดประตูรถ เปิดบ่ออกมาเลยนะมันเคียงมาหยอดซะก่อน หยอดแล้วแล้วมันก็เขาไล่ตรงบ่ได้ มันก็เลยแวบท้องเขา
โอ้มันเข่าเอียงข้างเข่า
แข้งคางเขา
เออ แม่นบ่
อันมันนี่สงสัยที่บ้านนี่
อะไรนะ
ไม่ยังอีก
อันสมมติว่าเดินทางไกลนี่ คันปกติแล้วเขาสิแวะห้องน้ำแม่นบ่
โอ้ย
ห้องน้ำปตทนี่ประตูมันแคบแคบ สวมนี่อันกะอันน้อยๆนี่คันคนปกตินี่เขาก็นั่งย่องย่อ อันเจ้าผู้ใหญ่ๆนี่ <laughs> คันเจ้านั่งย่องย่อ เจ้าเฮ็ดจังไดจึงรับน้ำหนักเจ้าของได้เจ้าบ่หงายหลังตี เจ้า
อามา
บอกอธิบายที่ล่ะ
อามา อามา
เออ
เออเออ
เออ
หนังยังสีมันถือลม อามาเดี๋ยวนะ นี่เขาต้องนั่งยังสี่พี่น้อง
อืม
มันว่าคันปั๊มไหนมีสวมซักโครกนี่มันก็นั่งขี่ได้อยู่
โอ้
เออแต่ว่าคันบ่มีซักโครกเป็นหมองง่อยตั้งนี่
อืม
มันนั่งย่อๆบ่ได้มันสิไงมันก็ขัดตะมาดขี่เลยมันว่า
แม่นบ่
แม่
เอ้ย บ่ให้กูถามมึงในยี่นี่มานำกันกูอยู่นำกันกูบ่เคยได้ถามมึงจักเทีย กูจะถามว่าถ้าพัดมึงเกิดมาเนี่ยมึงเคยถือสีจักเทียบ่ แอะแบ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 ะพูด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 นี่ ถ้าผัดมึงมุดหีแม่มึงออกมานี่ปุ๊ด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 นี่ แอะแบะแบะแบะแอะแอะมึงเคยถือสีจักเทียบ่อีเป็ด
อามา อามาอา อามาอามาอา อามาอามาอา
อีเกียมันมาอย่างมา
มึงถามมันมาอย่างก่อน
กูถามว่าถ้าผัดมันเกิดมุดหีแม่มึงออกมาเนี่ยมันเคยถือสีเทียบ่
โอ้ซักพ่อมันตอบฟังสารมันว่าเอ๊ะ
อืม
อะไรแม่ปูดปูดปูดเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ออกจากหีแม่มันมานี่บ่เคยถือสีจักเทียมันถือใจแม่
อืม
ขันขึ้นมาโจกหีเจ้าของเอ้ย
อามา
เอามุเจ้าฟ้าเล่นฟ้าแล้วเล่นงิ้วกับบ่เป็นหยังดอก
เออ
ประหยัดเวลาเด้อเดี๋ยวจักหน่อยหมอลำสิออกมาเตย
เออเออ
ผมสิไปใส่ชุดเพชรออกมา
เออไปไป
ไปโลด
ผู้ใครเล่นข้าวเดียวซะไม่อย่างบาด
ไปใส่กัน
มองหน้าหยังบ่เคยเห็นคนติ โจรสลัด
ว่าโจรสลัด
มองหน้าอยู่ มันกับผิดปกติข่อยว่าแม่นเจ้าบ่มาน้ำหมู่ ปีกายนี่บ้านน้องศาสตร์เพิ่นบ่จ้างเพิ่นว่าปีนั้นมาล่ำหมอลำใจกระลอยมิตรผู้เฒ่าเฒ่าข่อยสำรวจเมิดวงเมิดคณะแล้วมีเจ้าเฒ่าก็หมู่ ข่อยก็เลยคิดว่าปีนี้ข่อยสิไล่เจ้าออกข่อยบ่ให้เจ้ามาน้ำหมู่มื้อนี้เจ้าพ่อว่ามาได้จังไหนเนี่ย
เอาคือเบาคือหมาแต่บัดนี้ เท่ากูมาเล่นนางเอกเนี่ยเท่าก็มาเล่นตลกให้พี่น้องได้ม่วนตื่นโห่แซวพี่น้องมีความสุขทุกคู่ทุกคนเดี๋ยวนี้พี่น้องทั้งหลายมาเบิงหวึงได้นี่บ่ได้มาเบิงบ่อยเด้อมาเบิงหวึงพี่น้องผู้ใดอยู่ไทยหวึงมาเบิงหวึงขอเสียงหน่อยจ้า
มีแต่ซุ่มมักย่องและตบมือให้เจ้าอ่ะ พวกนั้นเมเล็กพังค้นก็ตบทั้งตบตีนตบมือ เบ้าหยังก็บ่ให้เกียรติผมเนาะผมเป็นหัวหน้าแท้ๆ
อ้าวหัวหน้าบ่เป็นหัวพอกูเด้ ปากขึ้นว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าพ่อนะอ้างว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าขั้นว่ามีลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่ บอกได้เจ้าเราเรื่องหมา
เอา จังใดจังวางสั่น
ก่อนมึงจะได้แอนอรดีมึงก็ตีกูซะก่อน
อ้าว
ตีว่าเป็นลุยหน้าลุยหลังกูจับใจจังแล้วตัว ไอ้ห่าบักฆ่ามนุษย์
เอาขึ้นมา
เอาข้ามนุษย์จังใดเจ้ายังมาเบาทรงเดชมาใส่ลายผมเด้อ
นี่พี่น้องเอาข่อยไปเฮ็ดประกันเงิน500,000แหม ฆ่ามนุษย์ว่าขนาด
พี่น้อง กันผู้ใดใกล้ตายนี่เฮาเฮ็ดประกันแม่นบ่กันตายมากกันเสียประกันบ่โดนนี่เฮาได้กำไรเด้ได้แบ่งกัน ปีนั้นเป็นแต่ตายหลายหลาย ผมก็เลยเฮ็ดประกันเขาให้ส่งเบี้ยเดือนละ 20,000 ปี 140,000 ส่งมา10 ปีแล้ว ฮอดบ่ไอจักเถื่อ เว้าอยู่นี่คันแม่นตายมืออื่นมือฮื้อนี่ก็ลืบทึ่นเด้เดี๋ยวนี้
มึงสัวคักเนาะ กูว่าตายง่ายเด้อกูไปดูหมอแล้วหมอว่ากูจะตายรุ่นมึง20 ปีพุ่นเด้อ เออ
เอาเลยเอายกที่หนึ่งเริ่มขึ้นระหว่างบอยสิริชัย
ตัวหลายเนาะ
ลูกน้องจะได้จะไม่แข็งคอกับหัวหน้าเห็นบ่โรงงานใดกินเขาไล่ลูกน้องออกมันเป็นจังซี่แล้ว
กูไล่หัวหน้าออกมาไปยังเฮ็ดประจานเจ้าของไปยังคือเอาค่อยออกคนเบิง ทำไม่ได้ขีดตะลุยปอบไว้ บ่ต้องมาโทษให้กูเบิ่งดอกกูเบิดอะไรแต่อยากแล้ว แอนอรดีก็กินน้ำใต้ศอกกูนั่นล่ะ บักคุยเสียก
ว่าพี่จะไป
จังซี่ล่ะคันตีผีบ้านมาคนฟังตัว
จะได้ออกมาตั้งหน้าตั้งตาด่าหัวหน้าค่ะหัวหน้าแน่คักแท้
โอ้ย กูด่าเจ้ากูเบิกเงินบ่ได้จักเทื่อแหม